ฟันธงโกยเงินล้าน5ราศีถูกรางวัลหนัก รวยรับทรัพย์ โชคลาภมีมา เมษาพาเฮ อันดับหนึ่งชาวราศีเมษถือว่าดวงชะตาโดดเด่นเป็นพิเศษ ช่วงนี้ทำมาค้าขายอะไรก็ดวงขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถือว่าเทวดาเมตตาแล้ว มีโอกาสจะได้รับเงินก้อนใหญ่ ซึ่งเพิ่มเติมมาจากงานพิเศษ งานเสริม ซึ่งปีนี้อาจจะเหนื่อยเพิ่มขึ้น แต่บอกเลยว่าคุ้มค่ากับค่าแรงที่เสียไป และจะร่ำรวยกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอน อันดับ2สำหรับชาวราศีธนู ดวงชะตารวยแบบอู้ฟู่ การวางแผนในการจัดการบัญชีด้านการเงิน จะทำให้การเงินของคุณดีขึ้น เกิดความราบรื่น ไม่ช็อก แถมหยิบจับอะไร ก็เกิดผลสำเร็จดีเยี่ยม เป็นเงินเป็นทอง ยิ่งคนขยันสู้งาน มีความอดทนสูง ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย แถมมีเพื่อนร่วมงานที่ดี คอยช่วยเหลือคุณ ทำให้ไปได้ไกล และเกิดผลสำเร็จภายในเร็ววัน อันดับ3ชาวราศีพิจิก คุณจะได้รับมอบหมายงาน ซึ่งสามารถเดินทางไปได้มากขึ้น หรือการขยับขยายทางด้านการงาน จะประสบความสำเร็จดีเยี่ยม บางคนอาจโดนย้ายงานด่วนไปทำที่ที่ไกลกว่าเดิม แต่โอกาสจะดีขึ้น มีโอกาสรับเงินเพิ่มขึ้น และเป็นตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม ความก้าวหน้าจะปรากฏเด่นชัด ส่งผลทำให้การเงินเด่นชัดขึ้นมาด้วย จะมีเงินเก็บก้อนโต ร่ำรวยหลักแสนถึงหลักล้าน อันดับ4ชาวราศีเมถุน ราศีเมถุนนั้น การเงินของคุณก็โดดเด่นมาก ยิ่งขยัน ยิ่งรวย ชีวิตจะยิ่งประสบความสำเร็จ โชคลาภเงินทองจะมากองอยู่หน้าบ้าน หากขยันหมั่นทำบุญทำทาน ถวายสังฆทานบ่อยๆ จะเป็นโอกาสดี โอกาสทอง ซึ่งทำให้โชคลาภรอยก็โดดเด่นเช่นเดียวกัน ยิ่งให้ยิ่งได้รับ ผลบุญจะกลับมาเป็นหลายเท่า ชีวิตที่เคยเป็นหนี้เป็นสิน จะกลับกลายเป็นหนี้สินหมดเกลี้ยง ชีวิตจะก้าวหน้าไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆ สุดท้ายนี้ ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎ การเงินขึ้นขึ้นลงลง แต่ถือว่าไม่มีเกณฑ์ที่จะช็อต หรือว่าเกิดหนี้สินแต่อย่างใด ถือว่ามีเงินใช้เรื่อยๆ ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆ การงานเด่น เพราะช่วงนี้มีงานเข้ามามาก จนอาจทำให้คุณเหน็ดเหนื่อย แต่ขอให้คุณขยันและอดทนสู้ ยิ่งงานเยอะก็จะส่งผลทำให้การเงินเยอะเช่นเดียวกัน คุณจะเห็นเม็ดเงินมากยิ่งขึ้น แถมมีช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆ ช่วงนี้จะมีโอกาสรับทรัพย์เพิ่ม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ